เรน ขาดอะไร ฮะ ขาดอะไรทำไมต้องมานอนบนนี้
One, one,
ดูนะครับเด็กดื้อครับ
เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจนะครับทุกอย่างเลย ไหนมัน ฮะ
Go,
เรียกร้องความสนใจน่ะเองอ่ะ
J, J,
เจ๊
J,
ดื้อ เถียง
N,
เถียง
N,
ดื้อ
N,
ดื้อนะ
อยู่ดีๆไม่เป็นบอกฮะ
N,
มานี่
เอ๊ะ
พูดอะไรก็พูดตามเถียง
N,
ชอบเถียง
N,
รู้จักเถียง ดูนะครับเรียกร้องความสนใจชุดใหญ่เลย
N, N,
ไปเลย
ไปเลย ไปอยู่บ้านขยุงเลย
เอาแต่ใจตัวเอง นิสัยเสีย นิสัยเสีย ไปเลย ไปอยู่กับแม่ปอเลย
ดูนะครับทำทุกอย่างครับ
เอ็งไปเรียนการแสดงมาจากไหน ฮะ ดูนานหมด
แน่แน่ มันจะล้ม มานี่นับหนึ่ง
ไปนั่งอะไรตรงนู้น ไม่รู้จักร้อนหรือไง